หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand เปลี่ยนจาก FIFA สิบห้า Thailand Coin มาแล้วนะครับ เพจนี้การันตีส่งรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ศักดิ์เอ็ด sixnut กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีความยินดีปรีดานะครับผมนั่นก็คือ TOTS Community นะครับเปิดโหวตแล้วนะครับผมก็เนี่ยหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเผื่อแบบมีใครอยากจะเข้าไปโหวตนะครับ ก็ TOTS มาให้โหวตแล้วนะครับ รอบนี้จะเป็น Community ก่อนนะครับอย่าถ้าวันนี้วันวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันจันทร์ใช่ปะวันนี้วันจันทร์ที่สิบนะครับของเอ่อเดือนเมษายนนะครับผมถ้าอย่างนี้นะครับเอ่อเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นแบบเปิดโหวตของจริงแล้วนะครับผมสำหรับ TOTS นะครับผมรวมนะครับผมก็อันนี้นะครับ Goalkeeper นะครับผมอันเนี้ยก็คือเข้าเว็บไซต์นะถ้าสมมุติว่าอ่ะในช่องแชทมีคนอยากจะไปโหวตนะครับก็ตอนนี้นะครับอันเนี้ยผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมแล้วก็ล็อกอินได้เลยนะครับผมล็อกอินแล้วก็ไปโหวตเอานะครับผมอ่าอย่างสมมุติว่าประตูอ่ะดาบิดเดเกอา ดาบิดอ่ะฮัลโหล เออดาบิดเดเกอา เอ่อ defense defense นะครับอันนี้ community นะไม่ใช่ไม่ใช่แบบจริงๆจังๆนะก็คือแบบมันจะเป็นแบบตัวแบบกี้ๆหน่อยนะครับผมเอ่อมีใครอ่ะมีโอ้โรเบอร์สันหลุดว่ะนาธานนาธานเอกนะครับผมอืมสัสิต้องมานะครับผม แอล บี เป็นเฮ้ยไม่เอากูเอาคิมินแจดีกว่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูก่อนดูก่อน เดวิช ชื่อใครเท่ๆบ้างวะ <laughs> อ่าเนี่ยครับเราไปโบสกับอาร์โรเบอร์สันนะแบ็คขวาเป็นเทริเย่นะครับผมกองกลางเอ่อ ซี ดี เอ็ม ดีแคนไลท์นะครับผมแล้วก็ เอ่อผมชอบ ตูรามแล้วก็เบนาเซอร์นะครับผมเอาคราวนี้ตัวลุกนะครับนี่ตัวลุกไอ้พวกเนี้ยคือมันจะหลุดจาก TOTS แบบหลักนะน่าจะไม่มานะครับผมโห นี่จังหวะนี้ต้องเป็นกาเบรียลเคซุสกับ เอ่อเขาเรียกอะไรนะโรดิโก้แล้วก็ แอล ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู ผมให้ไปที่ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะอุ้ย เดลเฟลดิวะ นี่ครับผมแล้วเราก็กด submit vote ได้เลยนะครับผมส่วนพวกแบบอ่าของรางวัลอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับผมแต่ว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับสำหรับ ฟีฟ่า ยี่สิบสาม นะครับ มันก็จะไม่ก่อยอีกต่อไป คือตอนนี้มันกำลังจะโถมอีเวนต์อะไรต่างๆมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เอส บี ซี กันหน่อยนะครับ อัปเดตวันนี้นะครับ ก็จะมี แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด นะครับ แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด นะครับ แต่ดูนะครับว่า อี เอ มัน mistake อะไรนะครับผม อี เอ ทำผิดพลาดอีกแล้วนะครับ แปดสิบเอ็ด บวกแต่ใน ในเนี้ยมันเขียนว่า rate แปดสิบสอง overall or higher <laughs> กูถามจริงแล้วใครจะไปใครจะไปทำแปดสิบเอ็ดอ่ะแปดไปทำแปดสิบสองอ่ะเขาก็ทำแปดสิบเอ็ดกันหมดดิวะเนี่ยมันเท่ากันเนี่ยเห็นปะแล้ว เอส บี ซี มันต่างกันไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับผม เอส บี ซี กันต่างกันปะอ่า rare อ่าเป็นโกสิบตัวนะครับผมส่วนอีกอันหนึ่งโกสิบตัวเหมือนกันปะอ่า rare สิบเอ็ดตัวไม่มีใครทำหรอกไม่มีใครทำหรอกนะครับผมแล้วก็เป็นโรแบร์ปิแลสนะครับห้าแสนเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับ ที วาย เอ่อโรแบร์ปิแลสหรือพี่ปูนั่นเองนะครับพี่ปูเนี่ยก็เก่งนะเพราะว่า skill move ห้านะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับผมว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ย skill move ห้า weak foot สี่นี่ไงปะหกแสนนะครับผมถ้าสมมติว่าใครอยากรู้ว่ามันเก่งหรือเปล่าไปทำตัว loan มาก่อนได้นะครับไปทำตัว loan มาก่อนได้นะครับแล้วก็เราจะได้แบบอ่าชั่งใจกันก่อนนะครับแต่ถามว่าสำหรับผมคุ้มไหมซื้อเอาคุ้มกว่านะครับผมอ่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากมันก่อยๆนะครับผมก็จะให้ โพยสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อแบบเอาไปทำเงินกันนะครับโอเคอ่ะตอนเนี้ยมันมีไอ้นี่มาใช่ปะ เอส บี ซี อันนี้มาเอ้าอุ้ย เอส บี ซี อันนี้มานะครับผมมี เอส บี ซี แปดสิบสอง แปดสิบเอ็ด มาคืนนี้วันจันทร์เข้าวันอังคารนะครับผมแล้วที่เหลือล่ะวันอังคารพุธพฤหัสมันจะมีอะไรมานะครับถ้าสำหรับผมนะผมคิดว่า Year in Review แม่งไปแล้วนะครับมาแม่งสองรอบแล้ว token swap ก็ไม่มีนะครับมันจะเผา fodder ออกจากตลาดยังไงนะครับมันจะเผาการ์ดที่ทุกคนเปิดมาเมื่อ promo ที่ผ่านมาคือ Trophy Titan ทีมหนึ่งยังไงนะครับผมก็คือเดี๋ยวมันจะต้องเอา แปดสิบสี่ แปดสิบห้า มาแน่นอนหรืออาจจะเอา Team of the Week มาให้ craft ก็ได้นะครับผมอ่ะส่วนตัวผมนะครับอ่าแปดสิบสอง แปดสิบสาม มาแล้วนะ แปดสิบสี่ มันอาจจะเอา แปดสิบสี่คูณห้า มาก็ได้นะครับถ้า แปดสิบสี่คูณห้า เดี๋ยวเรามาดูใน เอส บี ซี ที่มัน expire ไปแล้วนะครับผมอ่าแปดสิบสี่ เดี๋ยวผมขอดูก่อน แปดสิบสี่คูณยี่สิบ ไม่ใช่ดิ แปดสิบสี่บวกมีไหมเอ่ออ่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับที่มัน expire ไปแล้วจำไม่ได้วะอืมมันกดยังไงวะ อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แปดสี่ ครั้งที่แล้วอ่ะ มันใช้เหมือนจะใช้แบบ อ่าแปดมี แปดห้า มี แปดสี่ ด้วยนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ แปดสี่ เนี่ยราคาต่ำนะครับ แปดห้า ก็ราคาต่ำเช่นกัน แต่ผมอยากให้เน้นไปที่ แปดสี่ นะ แปดสี่ แปดสาม อย่างเงี้ย แปดสาม เนี่ย แปดร้อยห้าสิบ คือซื้อมา quick sell ได้นะครับ ซื้อมา quick sell ได้ถ้าสมมติมันไม่ขึ้นนะครับ คนที่มีทุนน้อยแนะนำให้ไปเนี่ยแปด แปดสาม แปดสี่ นะครับ แปดสี่ ที่เก็บได้ยาวเลยนะครับ ไม่เกิน สามจุดห้า เค นะครับ คือเก็บได้เลยอะยังไงเอ่อ week เนี้ยมันสามารถแบบต้องใช้อะยังไงมันก็ต้องใช้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี คันจมูกว่ะเอ่อเดี๋ยวมันจะมีตัวเขาเรียกอะไรอะ ตัว เอฟ บี ซี อ่ะมาตลอดนะครับ วันนี้วันจันทร์ใช่ป่ะ มีโรเบปิแลสใช่ป่ะ เดี๋ยวมันก็จะมีวันอังคารวันพุธวันพฤหัสนะครับ เมซุตโอซิลไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ เอส บี ซี เพราะฉะนั้น แปดสี่ น่าสนใจนะครับ แปดหก กับ แปดห้า ถามว่า แปดห้า แปดหก เนี่ย ผมมองว่ายังไงบ้าง แปดห้า เก็บได้นะครับผม snipe เอานะครับ ต่ำกว่า เก้า เค ได้ได้เรื่องอยู่นะครับผม แต่ถ้าสมมติ แปดหก แปดหก ผมว่าราคามันสูงไปนะ เน้นทำรอบไปที่ แปดสิบสี่ ดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับอ่า week อ่าไม่ใช่ดิสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ squad ที่ผมบอกไปนะครับสำหรับ Team of the Week นะครับก็ไปเก็บกันได้เห็นปะสิบเอ็ด สิบเอ็ด เค แล้ว สิบเอ็ดจุดห้า แล้ว เก็บอย่าเกิน สิบเอ็ด เค นะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดสิบเอ็ด ก็เก็บได้นะครับหมื่นหนึ่งเนี้ยเวลาเรา quick sell เราขาดทุนแค่ สองร้อย นะครับผมอ่ะถ้าถามว่าทำไมถึงรู้ มึงกดคลิกเข้าไปดูแล้วมึงดู min buy now เข้าไปเนี่ย เก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย มึงซื้อหมื่นหนึ่งขาดกำไรอ่าขาดทุนแค่ สองร้อย กว่าๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เก็บไปเถอะนะครับผมใกล้ Team of the Season แล้ว ใกล้แล้วใกล้ที่จะต้อง ไปหา Team of the Week มา craft กันแล้วนะครับ มันจะเป็นแพ็คลูมนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ Road to หมื่น sub นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ผม stream สดอยู่ใน YouTube สี่ทุ่มเป็นต้นไปนะ แต่ช่วงนี้ก็คืองอแงนิดนึงไปเล่นเกมอื่นเยอะจัดนะครับผม เพราะฟีฟ่ามันเกมที่ดีที่สุดในยุคนี้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ผม sixnut ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ